สร้างบุญเสริมมงคลเถลิงศกใหม่ อิ่มบุญสุขใจเข้าวัดทำบุญ ในวาระดิถีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ ขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่าน มาร่วมเติมบุญให้กับชีวิต มาร่วมน้อมดวงจิตประพฤติปฏิบัติธรรม สะสมเสบียงบุญ เพื่อก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ด้วยหัวใจแห่งกุศลธรรมร่วมกัน ณ วัดหนองตากยาอภัยสัตว์ ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญร่วมทำบุญไหว้พระกราบสักการะขอพรขอบารมี องค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ปางนั่งเทศแสดงธรรม องค์ทองคำใหญ่ที่สุดในโลก ร่วมทำบุญปิดทองคำแท้และกราบสักการะขอพรรูปเหมือนองค์หลวงปู่ทวดปางประธานพรองค์ใหญ่ เสริมบุญเสริมบารมีให้กับชีวิต ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันที่ 31 ธันวาคม ขอเชิญร่วมบุญ บวชเนกขัมมะบารมี ถือศีลปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เจริญจิตตภาวนา ภาคกลางคืนร่วมบุญปฏิบัติธรรม และสวดมนต์ข้ามปี ณ ลานหน้าองค์หลวงปู่โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ และเช้าวันที่ 1 มกราคม ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ฟังเทศน์ฟังธรรม เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตฉลองปีใหม่ เริ่มต้นดีชีวิตดี อย่าลืมอย่าพลาด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ มาเริ่มต้นสร้างในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลให้กับชีวิตและครอบครัว ด้วยการสร้างมหาบุญใหญ่ได้ที่วัดหนองตากยาอภัยสัตว์ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ติดต่อสอบถามได้ร่วมบุญได้ที่โทรศัพท์ 089 836 6383